มาถึง สนใจ ไปทำบุญก็เรียนเชิญที่เวทีศาลามีใต้สมเด็จพระมหาโพธิ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เริ่มเวลา 11 นาฬิกา มีการ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ถวายสังฆทานนิมนต์พระสงฆ์สังฆทาน ไปร่วมกัน ประกอบพิธีเปิดงานเทศกาล ป่าวัดอรุณราชวรารามแห่งนี้ เริ่มเวลา 18 นาฬิกา ญาติโยม วันนี้ก็แต่ง บูชาเอา แกงดอกบัวมาเป็นที่พึ่ง เนื่องในวันลอยกระทงวันนี้
Hindi, para makita yung dalawa.
โอเคอยู่นะคะโอเคได้ โอเคเดี๋ยวไปถึงบอก
พระราชชนนีพันปีหลวงทรงเมตตา สืบรักษาผลงานนานสมัย ผืนผ้าไหมลายทองเรืองรองไกล
ขณะนี้นะครับ โดรน อยู่บริเวณ ด้านข้างของพระปรางวัดอรุณนะครับบริเวณฝั่งของ กองทัพเรือครับ ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้โดรนกำลังจะเข้าสู่ในช่วงของการแสดงในชุดที่1นะครับเราจะมารับชมไปพร้อมกันว่าการแสดงชุดที่1ในวันนี้ จะเป็น ภาพอะไร ตอนนี้สามารถให้ทุกท่านใช้เครื่องมือสื่อสารสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับบันทึกภาพไว้ได้เลยนะฮะ อยู่ในช่วงระหว่างของการแปรขบวนนะครับวันนี้อาจจะต้อง ใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็บอกเลยว่า ทุกชุดการแสดงสะท้อนเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการถวายความอาลัยและเรื่องของลอยกระทงนะครับเอาละฮะมาแล้วครับภาพแรกนะครับเป็นชื่องานลอยกระทงปีนี้นะครับลอยกระทงไทยๆครับ ต่อไปจะเป็นชุดที่2นะครับ คารวาลัยพระแม่ของแผ่นดิน นี่เป็นชุดที่3นะครับ เป็นพระนามาภิไธยย่อสกครับ ซึ่งสะท้อนถึงอัคราภิรักษ์ศิลปินนะครับซึ่งหมายถึงศิลปินยิ่งใหญ่ผู้ปกปักรักษางานศิลปะกับถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านครับที่ทรงเป็นแบบอย่างอันสูงส่งของการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมไทยทุกแขนงให้รุ่งเรืองเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวไทยและชาวต่างชาติ และเป็นประโยชน์ต่อประสบนิกรชาวไทยและมวลมนุษยชาติอย่างยั่งยืนครับ ต่อไปจะเข้าสู่ในช่วง อีกชุดหนึ่งสำคัญนะครับ นั่นก็คือชุดไทยพระราชนิยม
接下来要为大家展示的是花款泰国皇家传统服饰的展示，灵感源自于皇太后殿下的优雅与风华。เรามาเริ่มกันที่ชุดแรกค่ะ
ชุดแรกนะครับ ชุดไทยเรือนต้นซึ่งเป็นชื่อพระตำหนักเรือนต้นในพระราชวังดุสิตครับเป็นชุดไทยแบบลำลองใช้ในโอกาสไม่เป็นทางการตัดเย็บด้วยผ้าฝ้ายผ้าไหม
ค่ะและชุดที่สองค่ะเป็นชุดไทยจิตรลดาค่ะตั้งตามชื่อพระตำหนักจิตรลดาสถานค่ะเป็นชุดที่ใช้ในเวลากลางวันลักษณะทั่วไปคล้ายกับชุดไทยเรือนต้นต่างกันตรงคอเสื้อที่มีขอบตั้งค่ะ
ต่อไปจะเป็นชุดไทยอมรินทร์ครับซึ่ง ตั้งชื่อตามพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยนะครับในพระบรมมหาราชวังซึ่งก็ถือว่าเป็นใช้ในงานพระราชพิธีและพิธีกลางคืน
ต่อไปค่ะเป็นชุดไทยบรมพิมานค่ะตั้งตามชื่อพระที่นั่งบรมพิมานในพระบรมมหาราชวังที่ใช้ในงานพระราชพิธีและงานพิธีกลางคืนค่ะ
นี่เป็นชุดไทยจักรีตั้งชื่อตามพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังใช้ในงานพิธีกลางคืนครับเป็นสบายปักหรือไม่ปักก็ได้ครับตัดเย็บติดกับท่อนล่างเป็นผ้านุ่งจีบเป็นผ้าไหมยกทองทั้งตัว
ค่ะสวยงามสมจริงมากค่ะ ลำดับต่อไปค่ะไปที่ชุดไทยดุสิตค่ะตั้งตามชื่อพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังใช้ในงานพิธีเต็มยศกลางคืนตัดเย็บด้วยผ้ายกไหมหรือผ้ายกทองผ้านุ่งจีนค่ะ
ชุดนี้ชุดไทยศิวาลัยตั้งชื่อตามพระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังใช้ในงานพระราชพิธีทั้งกลางวันและกลางคืนเป็นชุดแบบเดียวกับชุดไทยบรมพิมานแต่ห่มสะพักทับอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะลำดับต่อไปค่ะเรามาดูที่ชุดที่ 8 นะคะ โดยมีนามว่าชุดไทยจักรพรรดิค่ะตั้งตามชื่อพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานในพระบรมมหาราชวังใช้งานพิธีเต็มยศกลางคืนข้อบนห่มผ้าสองชั้นชั้นในมักจะเป็นสบายจีบค่ะ
สวยงามมากนะครับเมื่อสักครู่นี้มีสบาย มีลมพัดด้วย
พริ้วเลยค่ะ
และอีกหนึ่งชุดนะครับ อันนี้จะเป็น ชุดสำหรับสุภาพบุรุษนะครับก็คือชุดไทยสุภาพบุรุษนั่นเองนะครับ
ค่ะเรียกว่าชุดไทยชายนะคะ现在我们共同欣赏这场盛大庄严的表演。值此之际，泰国文化部促进厅向泰国交通与模型体育协会以及十里吉王太后纺织博物馆表示诚挚的感谢。ค่ะและนี่คือการแสดงอันงดงามสมพระเกียรติค่ะในโอกาสนี้ค่ะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมขอขอบพระคุณสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับและพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ And now please enjoy this magnificent and honorable performance. And on this occasion, 我们的指定的摄影区域合影留念，并且我们设有媒体的采访环节。
ในระหว่างนี้นะครับ
อีกครั้งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเพลงมีชื่อว่าเพลงสองพลังนะคะเป็นเพลงของน้องเองของภาคของเราด้วยนะครับ
นะครับแต่ว่ายังให้เรื่องของการที่เรารักสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันด้วยอยากให้ทุกท่านได้คำนึงสิ่งเหล่านี้ไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญเพื่อโลกอยู่ได้มนุษย์อย่างเราก็อยู่ได้ด้วยนั่นเองนะครับ
Ladies and gentlemen, the opening ceremony.
ใจกันบ้างไหม ถ้าหากความผิดที่ฉั จัง ไม่อยากให้เธอต้องเสียใจ ไม่อยากให้เธอต้องร้องไห้ ขอโทษ จากหัวใจ แต่จะอยู่กว่านี้ก็คงไม่ไหวจริงๆ